เคยอยากดำดิ่งสู่ส่วนที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรหรือเปล่า วันนี้คุณได้โอกาสนั้นแล้ว เอาล่ะ คุณกลั้นหายใจได้ดีแค่ไหน ไม่ดีเลยเหรอ ไม่ต้องกังวล กระโดดเข้าไปในเรือดำน้ำของฉัน และร่วมเดินทางไปสู่ห้วงลึกกัน พร้อมหรือยัง ดำลงไปกันเลย ตอนนี้ใต้ผืนน้ำ คุณจะเห็นว่ามีชีวิตมากมายที่นี่ อุดมไปด้วยปลาและสัตว์ทะเล และเฮ้ นักว่ายน้ำกำลังโบกมือให้เรา แต่เราจะไม่อยู่ที่นี่นานหรอก บ๊ายบาย ที่ระยะ ยี่สิบ เมตร โลกใหม่จะเปิดขึ้นต่อหน้าคุณแล้ว แนวปะการังน้ำตื้นตั้งตระหง่านสวยงาม ไม่ไกลจากชายฝั่ง และเดี๋ยวก่อน มีคนอยู่ที่นี่อีกแล้ว คราวนี้เป็นนักดำน้ำลึก แรงดันน้ำนี้ไม่เหมาะสำหรับนักดำน้ำที่ไม่มีอุปกรณ์พิเศษ สี่สิบ เมตร คือความลึกที่เราต้องบอกลา แม้แต่กับนักดำน้ำเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจ ซึ่งเป็นความลึกสูงสุดที่อนุญาตสำหรับพวกเขา ดูแลตัวเองด้วยนะ หกสิบ เมตร และนี่คือวาฬออก้าตัวแรก วาฬเหล่านี้อาศัยอยู่ในน้ำตื้นของทะเล และมหาสมุทรเกือบทุกแห่งในโลก คุณรู้ไหมว่าพวกมันเป็นสัตว์นักล่าขั้นสูงสุด หมายความว่าพวกมันไม่มีศัตรูตามธรรมชาติ และไม่มีใครโค่นพวกมันได้ ที่ เจ็ดสิบ เมตร เราพบฉลามวาฬ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ปลาที่ใหญ่ที่สุดที่มนุษย์รู้จัก โดยมีน้ำหนักถึง หกสิบ ตัน และพวกมันมีตับที่ค่อนข้างยาวเช่นกัน ฉันเดาว่าตับของพวกมันคงอยู่ได้นาน เพราะอายุขัยของพวกมันก็ยาวนานเช่นกัน พวกมันมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ตอนนี้มองออกไปข้างนอกสิ ถ้าคุณเห็นนักดำน้ำลึก พวกเขาต้องเป็นมืออาชีพจริงๆ เพราะที่ระดับ หนึ่งร้อย เมตร พวกเขาต้องระมัดระวังอย่างมาก เพื่อไม่ให้เกิดโรคจากการลดความกดอากาศ มันจะเกิดขึ้นหากคุณขึ้นสู่ผิวน้ำเร็วเกินไป และถ้าคุณโชคดี คุณก็จะได้เห็นหมึกยักษ์แปซิฟิก ซึ่งอาศัยอยู่ในน้ำเย็น จากความลึกระดับนี้ และลงไปได้ลึกถึง สองพัน เมตร และตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ส่วนมืดของมหาสมุทรที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร มีแสงเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากผิวน้ำเท่านั้น ที่ส่องมาถึงเรา ส่วนที่เหลือทั้งหมดจะถูกน้ำดูดซับไว้ ทุกสิ่งที่อยู่ลึกลงไปจะมืดลงเรื่อยๆ โอ้ ดูสิ ที่ความลึก สองร้อย เมตร มีปลาออยักษ์วนเวียนอยู่ใต้น้ำ เชื่อกันว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เป็นแหล่งที่มาของงูทะเลทั้งหมด และสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกันมากมาย บางครั้งพวกมันก็ว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำ และทำให้กะลาสีเรือและนักว่ายน้ำตกใจ ซึ่งไม่น่าแปลกใจเลย ปลาพวกนี้มีความยาวได้ถึง สิบเอ็ด เมตร นั่นก็ทำให้ฉันตกใจกลัวได้แล้วล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ สามร้อย เมตรแล้ว เดี๋ยวก่อน อะไรใหญ่ๆ และเก้งก้าง มันคืออะไรน่ะ โอ้ รู้แล้ว มันคือปูแมงมุมญี่ปุ่น ทำไมถึงเป็นแมงมุมล่ะ คุณสงสัย ลองดูที่ขาพวกนั้นสิ และคุณจะได้คำตอบ โดยไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติมเลย แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรมากไปกว่าขาของพวกมันนัก โดยปกติแล้วตัวของปูจะมีความยาวเพียง สี่สิบห้า เซนติเมตรเท่านั้น ตอนนี้ลึกลงไปอีกและที่ ห้าร้อย เมตร คุณจะได้เห็นวาฬสีน้ำเงินตัวสุดท้าย ไม่ ไม่ใช่ตัวสุดท้ายจริงๆหรอก ฉันหมายถึงนั่นคือความลึกที่สุดที่พวกมันว่ายลงไปได้ พวกมันไม่จำเป็นต้องดำน้ำลึกขนาดนั้นเพื่อหาอาหาร ซึ่งมีอยู่มากมายในน้ำตื้น แต่มันก็ยังทำได้ ฉันเดาว่าเป็นแค่การแสดงให้เห็นว่าพวกมันยอดเยี่ยมขนาดไหน และท้ายที่สุดพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ทั้งในทะเลและบนบก ชิคุณได้ยินไหม นี่คือเสียงที่วาฬฟินกำลังพูดคุยกับเพื่อนๆของพวกมัน ที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร มันทำได้ด้วยช่องโซฟา หรือ Deep Sea Channel ที่โดยทั่วไปเริ่มต้นที่ หกร้อย เมตร แต่อาจมีความลึกแตกต่างกันไป เป็นชั้นของน้ำที่ความเร็วของเสียงอยู่ที่ต่ำสุด และคลื่นเสียงเดินทางไปได้หลายพันกิโลเมตรก่อนที่จะหายไป ที่ความลึก แปดร้อยสามสิบ เมตร เรามาถึงจุดที่ปลายของตึกเบิร์จคาลิฟา ซึ่งเป็นอาคารที่สูงที่สุดในโลก จะไม่พ้นโผล่ผิวน้ำ หากวางมันไว้ใต้น้ำ ลองทำดูสิ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ส่วนที่น่าสนใจของมหาสมุทร ซึ่งไม่มีแสงแดดส่องถึงเรา และมีสิ่งมีชีวิตแปลกๆอาศัยอยู่ หนึ่งในนั้นคือหมึกยักษ์ ใช่ แบบในตำนานน่ะ มันอาศัยอยู่ในความลึก เก้าร้อย เมตร ลองจินตนาการถึงสิ่งมีชีวิตที่มีดวงตาขนาดเท่าจานร่อนสิ วาฬหัวทุยล่าสัตว์ร้ายพวกนี้ แต่พวกมันต่อสู้กลับได้แน่นอน เป็นภาพการเผชิญหน้าที่น่าดูจริงๆ และเราก็มาถึงจุดที่มีความมืดมิดมาเยือน โซนเที่ยงคืน ความกดดันที่นี่มีมาก จนหากคุณมาอยู่ที่นี่โดยไม่ได้อยู่ในเรือดำน้ำ คุณจะถูกบดขยี้ภายในไม่กี่วินาที และโดยที่มองอะไรไม่เห็นด้วยซ้ำ ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่เลยนะ ในความลึกระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร มันมีเวสมาตา ซึ่งเป็นหนึ่งในภูเขาไฟในมหาสมุทรที่ลึกที่สุดในโลก การปะทุครั้งสุดท้ายคือในปี สองพันเก้า และยังถูกถ่ายไว้ได้โดยยานควบคุมระยะไกลด้วย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เมตรด้านล่าง และเราเห็นฉลามขาวที่ดุร้าย นักล่าขั้นสูงสุดเหล่านี้ชอบความลึกในระดับนี้ สายตาของพวกมันค่อนข้างแย่ และพวกมันนำทางด้วยกลิ่น ดังนั้นจึงไม่ต้องการแสงแดดเพื่อไล่ล่าเหยื่อของมัน ฉันมองไม่เห็นคุณ แต่ฉันจะยังกินคุณ <laughs> นอกจากนี้เต่ามะเฟือง ซึ่งเป็นเต่าตัวใหญ่ที่สุดในโลก ก็ดำน้ำที่ระดับความลึกเดียวกันนี้ ฉันสงสัยว่าพวกมันทำเพื่อแหย่ฉลามขาวหรือเปล่า เห็นอวนขนาดใหญ่พวกนั้นไหม นั่นเป็นเพราะตอนนี้เราอยู่ที่ระดับความลึก หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ซึ่งมีการใช้วิธีการจับปลาแบบจับทั้งหมด อวนถูกลากไปตามพื้นมหาสมุทรเพื่อจับทุกอย่างที่โชคร้าย ฉันจะให้คุณตัดสินเองว่าสิ่งนี้เป็นอันตรายต่อชีวิตในมหาสมุทรที่นี่แค่ไหน ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เมตร ถ้าเราอยู่ในแกรนด์แคนยอน เราจะนั่งอยู่ที่จุดต่ำสุดและลึกที่สุด ลองนึกภาพดูว่าตามซอกของมันเต็มไปด้วยน้ำ แล้วคุณจะได้ภาพที่สมบูรณ์แบบ ตอนนี้ถ้าเราระวังจริงๆ ที่ความลึก สองพัน เมตร เราจะได้เห็นปลามังกรดำ มันเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งฝันร้าย ซึ่งอาศัยอยู่ในส่วนที่ลึกและมืดของมหาสมุทร และเชื่อฉันเถอะ เรารีบออกมาจากตรงนั้นจะดีกว่า มันดูเหมือนบางอย่างที่หลุดออกมาจากหนังสยองขวัญ และฉันได้แต่หวังว่าจะไม่ต้องเจอมันเลย ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ เมตร เราจะบอกลาวาฬหัวทุย นี่คือจุดที่ลึกที่สุดที่พวกมันดำน้ำลงมาได้ และพูดตรงๆนะ พวกมันไม่จำเป็นต้องลงมาในความลึกระดับนี้หรอก บางทีพวกมันอาจล่าปลามังกรดำ หรือว่าปลามังกรดำล่าพวกมันกันแน่นะ ไม่หรอก ความแตกต่างของขนาดนั้นมากเกินไป วาฬหัวทุยยาวได้ถึง สิบเก้า เมตร ทำให้พวกมันเป็นวาฬมีฟันที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก มีสิ่งมีชีวิตจำนวนไม่มากที่จะตอบโต้พวกมันได้ เป็นเรื่องดีที่เรือดำน้ำของเรามีไฟส่องสว่างที่ทรงพลัง ไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่ได้เห็นความงามอันน่าอัศจรรย์ของแนวปะการังใต้ทะเลลึก ที่ความลึก สามพัน เมตร มันพบได้ในมหาสมุทรทุกแห่ง และน่าเสียดายที่ไม่สามารถมองเห็นพวกมันได้ หากไม่มีอุปกรณ์ดำน้ำลึกพิเศษ เอาละไปให้ลึกกว่านี้ และที่ สามพันเจ็ดร้อย เมตร เราก็มาถึงความลึกเฉลี่ยของมหาสมุทรโลก จากนี้ไปการเดินทางสู่ความลึกที่แท้จริงจะเริ่มต้นขึ้น พื้นมหาสมุทรทั่วไปได้ผ่านพ้นไปแล้ว ดังนั้นตอนนี้ถึงเวลาดำดิ่งไปยังก้นบึ้งกันแล้ว ที่ สี่พันห้าร้อย เมตร อสูรกายจากฝันร้ายที่สุดของคุณก็ปรากฏตัวขึ้น ยกตัวอย่างเช่นปลาแองเกเลอร์ ที่จะสร้างความหวาดกลัวให้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นฟันยาวโค้งงอ พร้อมกับติ่งเนื้อเรืองแสงบนหัวที่ใช้หลอกล่อเหยื่อ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะเขย่าขวัญ แม้แต่คนที่กล้าหาญที่สุด แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าปลา Black Swallow มันเป็นสัตว์ร้ายที่มีลักษณะคล้ายปลาไหล ซึ่งมีท้องที่ยืดได้มาก และกลืนเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวเองถึงสองเท่าได้ มองลงไปด้านล่างแล้วคุณจะเห็นซากเรือที่อยู่ลึกที่สุด เท่าที่เคยค้นพบ เอส เอส Rio Grande ในมหาสมุทรแอตแลนติกใต้ จมลงในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง และอยู่ลึกถึง ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ เมตร ไม่น่าแปลกใจเลยที่มันเพิ่งถูกค้นพบใน ห้าสิบห้า ปีต่อมา และตอนนี้ส่วนที่ลึกและมืดที่สุดของมหาสมุทรก็เริ่มต้นขึ้น เรากำลังดำดิ่งสู่ร่องลึกก้นมหาสมุทรมาเรียนา ความลึกอย่างเป็นทางการ เริ่มต้นที่ประมาณ หกพัน เมตร เป็นทั้งพื้นที่ที่มีการสำรวจน้อยที่สุด และน่าสนใจที่สุดสำหรับนักวิทยาศาสตร์ และนักผจญภัย มีอะไรอยู่ที่ด้านล่างนั่น เรากำลังจะได้เห็น แต่ในขณะที่เรายังไปไม่ถึง ฉันจะให้คุณดูอย่างอื่นไปก่อน ตัวอย่างเช่น นี่คือปลาที่อยู่ลึกที่สุดเท่าที่เคยพบมา เรียกว่าปลาสวายน้ำลึก และอาศัยอยู่ที่ความลึก เจ็ดพันเก้าร้อย เมตร ลำตัวของมันโปร่งแสง คุณจะมองทะลุผ่านผิวหนังของมันได้ ฉันต้องบอกว่าฉันดีใจที่ไม่ได้ปิดไฟ เพราะเจ้าตัวน้อยนี้น่ารักอย่างน่าประหลาด สำหรับสิ่งมีชีวิตที่ทนต่อแรงกดดันมหาศาลได้ เมื่อมองลึกลงไป คุณจะไม่เห็นปลาหรือสัตว์มีกระดูกสันหลังชนิดอื่นเลย ความกดดันนั้นมากเกินไปสำหรับสิ่งมีชีวิตประเภทนี้ แต่ยังมีกุ้งและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอื่นๆ ไม่ต้องพูดถึงจุลินทรีย์ซึ่งอาศัยอยู่ได้ แม้ในส่วนที่ลึกที่สุดของมหาสมุทร และส่วนนั้นก็คือ Challenger Deep มันเป็นก้นบึ้งของร่องลึกก้นมหาสมุทรมาเรียนา และมีความลึก หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เมตร ใช่ เรามาถึงก้นของโลกแล้ว มีเพียงไม่กี่คนที่เคยมาที่นี่ และยังไม่ค่อยมีใครรู้เรื่องของที่นี่มากนัก แต่นักวิทยาศาสตร์จะไม่หยุดยั้ง และหวังว่าในไม่ช้า เราจะค้นพบว่าความลึกของมหาสมุทรมีความลับอะไรอยู่บ้าง